ผมชื่อซิงนะครับเป็นเจ้าของบริษัทแสงทองมหาชัยเท็กซ์ไทล์นะฮะเป็นโรงงานผลิตยีนนะฮะให้กับแบรนด์ดังๆต่างๆในประเทศไทยครับผม ปัญหาของเราก็คือการสร้างระบบการทำงานของทีมเนี่ยภายในระบบของการทำงานการผลิตเนี่ยมีปัญหามีการสูญเสีย เกินความจำเป็นมีการระบบการจัดการในเรื่องของการผลิตที่อาจจะยังไม่ตรงต่อเวลานักครับผมอันนี้ที่เราประสบปัญหาค่อนข้างเจอ เรากำลังคิดว่า เราจะหาใครนะที่จะมาช่วยแก้ปัญหาแต่ปัญหาอันหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าจะใช้ทีมไหน ใช้บริษัทใดที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราแล้วก็แมทกับเรา ตอนนี้ผมก็เลยหาข้อมูลจากเพื่อน ที่ทำธุรกิจ ด้วยกัน ทุกคนชี้เป้ามาที่ Top Speed หมดเลย ผมรู้ว่า โรงงานเรามีปัญหาอะไร อันที่สองที่สำคัญมาก เราไม่รู้ว่าโรงงานเรามีปัญหาอะไร พออาจารย์ท็อปไปเดินดูโรงงานเรา1วันเต็มๆกลับมาตอบข้อ2เราได้เลยว่า โรงงานเรามีปัญหาอะไร แล้วกลับมาตอบข้อที่1ได้ด้วยคือโรงงานเรารู้ว่าโรงงานเรามีปัญหาอะไรแต่เรายังแก้ไม่ถูกจุด ซึ่งปัญหาที่เขาพบเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสำคัญที่สุดบางทีมันเป็นปัญหาแต่เราทำจนไม่เหมือนกับว่า มันคือปัญหา เราไม่รู้อ๋อนี่คือปัญหาเหรอแต่อาจารย์ท็อปมาบอกเนี่ยแหละคือปัญหามันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเราอะ ไม่เต็มที่ทำให้เกิดการสูญเสีย มากขึ้นถ้าเรารู้ปัญหานี้แล้วปุ๊บเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานเราจะดีขึ้นของเสียหรือว่าผลที่เสียออกมามันจะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะผมว่าอาจารย์ท็อป มาตอบโจทย์ข้อที่2ผมได้ดีที่สุดครับผม เหมือนลงมือเองจับมือพวกเราทำในหลายๆบริษัทอาจจะแค่เหมือนแนะนำส่งคู่มือวิธีการทำงานมาให้เราควรจะต้องทำอะไรแต่สิ่งที่ผมเจอกับทีมงานของอาจารย์ท็อปนะฮะก็คือนอกจากให้คู่มือแล้วบอกปัญหาเราแล้วลงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยจับมือกันทำเลยต้องบอกว่าดีมากเลยคือการจับมือทำแต่ของอาจารย์ท็อปกับทีมงานนี่ลงมาเรียกว่ามาคลุกอยู่กับเราทั้งวันนะฮะแล้วก็มาช่วยเราแก้ปัญหาได้ทุกจุดพอเข้ามาครั้งที่2ก็คือ เป็นการเริ่มปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแต่การปรับปรุงแก้ไขมันไม่ได้หมายถึงว่าพลิกทีเดียว ค่อยๆแก้ทีละนิดค่อยๆคลายทีละจุด แล้วก็เสริมทีละอย่าง เข้าไปผมว่าเป็นจุดที่สำคัญทำให้เราเข้าใจมากกว่านั่งฟังแล้วก็ลงมือไปปฏิบัติ ผลที่ออกมาในแค่ครั้งแรกนะฮะ โอ้โหแบบผมว่าได้มหาศาลเลย ที่เพื่อนๆอยู่ประมาณที่ 5-6 บริษัทเนาะเขาก็ทุกคนบอกว่าเป็นอาจารย์ท็อปพี่ซิง ไม่ต้องพิสูจน์แล้วพวกเขาพิสูจน์มาแล้ว มีอย่างเดียวคือพี่ซิงลงมือเลย เขาบอกผมว่าพี่ซิงครับ ช้า1วัน พี่ก็เสียหายเพิ่มไป1วัน ช้าไป1วัน ความก้าวหน้าพี่ก็ช้าลงไป1วันเพราะฉะนั้นลุยเลยครับพี่ ถ้าผมจะบอกหลายคนฟังนะฮะก็คือว่าใช้คำพูดเหมือนเพื่อนผมพูดว่าลุยเลยครับอย่ารอ